เรือเหาะเลเวล 5 มาแล้วครับซูเปอร์เยติแล้วก็น้ำยาโคลนมาแล้ว ครบ พร้อมลุย skill queen พร้อมทุกอย่างพร้อม ถูกต้อง ของที่ใช้คือถูกต้องเลย ประมาณนี้เลยครับ เราจะตีหลังที่ 9 กัน เริ่มจากการลงด้านล่างนี่แหละผมจะลงตัวล่อตรงนี้ครับแล้วก็ลงเรือเหาะบินตามมาเลยปื๊ดมาเรือเหาะล่วงแถวนี้มั้ง ถ้าล่วงแถวนี้ได้ผมก็ลงเนี่ยแหละน้ำยากอฟน้ำยาโคลนน้ำยาม่วงตรงนี้หมดเลย น่าจะได้หมดตี ไป มีอะไรกันไม่มีอะไรครับผมนี่ก็ชอบโบยจังไอ้โบยคุณ ผมยังไม่ทันว่าอะไรเลยครับอ่ะตัวล่อไปแล้วก็เรือเหาะไปเตรียมน้ำยาโคลนไปเอ้ยน้ำยาม่วงก่อนก็ได้นะ น้ำยาม่วงไปก่อนก็ได้อะ ยาโคลนมา ยาโคลนมา ไล่มาเรื่อยๆก็ได้ครับ ยาโคลนไป หมดปะเนี่ย ได้หมดเปล่า เหมือนจะไม่หมดแฮะ ยังเหลืออินเฟอร์โนอยู่ ถ้างั้นต้องเปิดเจ๊ฝั่งนี้แล้ววะ ได้ปะเนี่ย ได้ปุ้นเนี่ย เจ้าชายแล้วก็ปู่ ผมยังเหลือควีนนี่หว่า ผมเหลือควีนไว้ทำไมเนี่ย ยิง อม เราจะเปิด skill เจครับผมเปิด skill เจไป ชิงชิงชิงเอ้ยไม่โดน Inferno เลยเหรอ ชิงยังไงไม่โดน Inferno เนี่ย หอกไปคมโคมนี่หอกไปคมโคมแตกเหมือนเดิมครับ แตกเหมือนเดิมแหละไม่ต้องห่วง หอกไปคมโคม นี่ คมไหมล่ะ เจ๊หน่อยเจ๊ สู้ queen หน่อยเจ๊ตี ตีสวยครับผม แตกแล้วแหละ ดึงขนาดนี้แตกแล้วแหละ กด skill ปูไปก่อนมังกรเหลือเพียบ เรียบร้อยครับผม3ดาวเหมือนเดิม ผมใช้ซูเปอร์เยติเหมือนเดิมนี่แหละแต่ผมตีหลัง2เอง ผมไม่ได้มั่นใจนะแต่ผมก็คิดว่า skill Queen ยิงแอร์ไป4อันได้แล้วก็ Super Yeti Super Yeti โดนน้ำยาล่องหนเนี่ยมันบ้านจะแตกไหมอ่ะ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะ ผมจะลงเรือเหาะมานี่ครับแล้วก็ลงยาโคนแถวๆนี้4ขวด ผมต้องการแค่โซนเนี้ยแตกไปให้หมด แล้วก็ Queen ยิงแอร์ออกไปโหมมังกรจากทางด้านนี้ผมว่าน่าจะจบละ เอ็กโบเขาคว่ำด้วยไงตรงเนี้ย ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เดี๋ยวใช้เจ๊เก็บ Inferno เส้นเดียวไป ลงเจ๊เปิด skill ไปครับแล้วก็ลงมังกรโหม ลงปู่ลงเจ้าชายมาตามกันมา ผมว่าได้ว่ะ ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยเราได้บ้านไปแล้วครับอย่างน้อยๆก็2ดาวหวัง3ดาวทีหลังประมาณนี้ มังกรล้วนๆไปเลย ลองดู อาจจะไหว แล้วก็ skill Queen ตันแล้วใช้ได้แจม ผมตีก่อนเลยนะ เปอร์เยติ Queen มันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะความคิดผมนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่ามันต้องเสี่ยงเอาดิ ผมตีละ ผมเปิดเองหลัง2เนี่ย2ดาวไม่เป็นไร คนตัวลูกออกมาสิทีเนี้ย เอาแตกหมดเลยครับผมปึ้ง สวยสวยมาก แตกหมดจริง ยิงเอา skill Queen ยิงนี้ไม่โดนอันนึง ปะโท ไม่แม่นเลยไม่คมเลย ลงเจ๊เปิด skill ไปครับ ปู่กับเจ้าชายไป มาดูกันว่าไหวไหม เปิด skill ปู่ไปเลยครับผม เพราะว่าแถวนี้น่าจะหนักหน่วงละ ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวเถอะ ขอละไหวเถอะ ผมมาขนาดนี้ละไหวเถอะ งาอินซีพังไปก่อน ปู่ก็ตึงเจ้าชายก็ยังเหลือ skill อยู่ Queen ผมก็ยังอยู่ แตกเถอะ ขอละ ตึงปะ วายวายอะไรวายอะไรคุณฟอส แล้วผมตีเลยมาวายใส่ผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมังกรผมเหลือเป็นฝูงเลย โอ้ skill เจ้าชายผมยังไม่ได้กดเลย ตีง่ายจะตายโอ้ เรียบร้อยครับ3ดาว เดี๋ยวผมตีหลัง8หลัง7ก่อนเลยครับหลัง8ปล่อยให้เพื่อนผม ให้ความลำบากเป็นของเพื่อนเราเราอย่าไปลำบากครับทุกคน <laughs> ความคิดดีมาก เป็นอะไรที่ดีสุดๆ จมเลยนะ ตี แล้วผมเปิดควีนไปก่อนแล้วกันเนาะอันดับแรกเนาะ เล็งยากอยู่นะควีนอะ ยิง โอเคโดนหมดครับรอบนี้แจ่มมาก เรือเหาะไป แล้วก็ลงยาม่วงไว้ 4 ขวดจัดมา แตกหมดเป้า แตกหมดเป้า ซุปเปอร์เยติว่าไง แตกหมดเป้าแถวเนี้ย ขอหมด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  ขอหมดขอหมดขอหมดเร็วขอหมดเร็ว โอ้นิดเดียว นิดเดียวก็ไม่แตกปะโถ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะลงมังกรฝั่งนี้มาหนึ่งตัว โหมไปเลยดีกว่า หนึ่งตัวแปลว่าอะไรไม่รู้จักหรอก โหมไปเลยครับ เปิด skill เจ๊ไปก่อน ดิกกี้ว่าไง stun ป้อมให้เป้าเนี่ย ผมกด skill ปู่เลยดีไหม ผมว่าควรว่ะ กดเลยละกัน แถวนี้ป้อมค่อนข้างจะหนักหน่วง บินเข้าไปทุกคน โบยบินเข้าไปทุกคน โหมกันมา มังกรมาเป็นฝูงเลย เจ๊ก็ยังอยู่อินซีโดน stun ดิกกี้ยังเถื่อน ผมบอกเลย มุดดินมาโคมโคม มุดดินมาโคมโคม ตีสวยเจ๊เอาหน่อยเจ๊ทีเดียวสวยครับผมเรียบร้อย3 ดาวเหมือนเดิม3 ดาวเหมือนเดิมเลย ยังเถื่อนยังตึง เจ๊ผมมีนางฟ้าฮิวไงไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับนางฟ้าฮิวตึงๆตี ตีฮิวมาตีคม ด้านบนว่าไงกด skill เจ้าชายเล่นก่อน เดี๋ยวไม่ได้กดเรียบร้อย3 ดาวไปอีก บ้านนี้เราจะตีบ้าน6ครับ ผมจะตีบ้าน6ผมจะใช้ซุปเปอร์เยติ ลงตัวล่อไปก่อนตัวหนึ่งเนาะ นี่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ลงเรือเหาะบินมาเลยเฮ้ยหรือว่าเราจะบินเลยไหม ล่วงตรงไหนก็เล่นตรงนั้นไหมบินมาครับฟูดล่วงแถวนี้ก็เล่นมันแถวนี้แหละ1 2 3 4แล้วแถวนี้แหละ ถ้าได้ป้อมแถวนี้หมดก็โอเคแล้วก็เอา queen ยิงแอร์ไป2 อัน ก็น่าจะแตกแล้วนะคิดว่า ผมมาถึง เราต้องเชื่อมั่นในเรือของเราสิตัวล่ออะไรไม่ต้องมังกรไปเลย เราต้องเชื่อมั่นครับว่าเรือเราจะปลอดภัย โดนบอลดำตุ๊บๆเรียบร้อยล่วง แตกไม่แตกไม่รู้ครับมาเอามาหมดแล้วผมตีก่อนครับเดี๋ยวผมตีแล้วผมให้ นะเรื่อยๆนะ ใจเย็นนะ โก้ ยาม่วงไหม ยาโคนไป1 ขวด ยาโคนไป2 ขวด ยาโคนไป3 ขวดนะ ยาโคนไป4 ขวดนะ แตกปะเนี่ย เหมือนได้ของเยอะอยู่ครับแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยคุ้มเอ้าแล้วทำไมแอร์ด้านบนทำท่าจะแตกวะนะ ผมละงงเลย ผมละงงไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวนะใช้ queen ด้านนี้ก็ได้มั้ง queen เราเจอ queen เขาน่าจะได้อยู่ยิง เอาแล้ว queen ผมไปด้านนู้นได้ไงอะ โอ้จบข้าวเลยแบบนี้ จบข้าวเลยครับ กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวเลย แตกหรือเปล่าเนาะ เจ๊หน่อยเจ๊ เจ๊เก็บเป็นสีให้หน่อยเจ๊ เจ๊น่าจะเก็บด้านล่างได้อยู่มั้งคิดว่านะ เจ้าชายกับปู่ไปด้วยกัน น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่แปลว่าอะไรมังกร3ตัวผมไว้ลงตรงนี้ครับ ไว้เซอร์ไพรส์ ไว้เซอร์ไพรส์เลย จัดไป3ตัว จัดการแอร์ก่อน สวยๆ สวยๆเลยสวยๆเลย ธนูพลาดเราก็ต้องแก้ทางเอา เราก็ต้องแก้ตัวเอา ใช่ปะล่ะ นี่แหละยิงตึง skill ปูจัดไป เฮ้ย queen ผมไม่น่ารอดแล้วเจอ king เฮ้ย king วิวน้อยได้อยู่ ไหวชิว ไหวชิวไหวชิว3ดาวครับผม skill เจ้าชายมา แต่เหมือนเดิมซุปเปอร์เยโหด ยังโหดยังเถื่อน ไม่พลาดเลยว่ะ ลง skill แบบ professional เอาไปใช้กันได้นะครับผมเจอเรือเหาะลงตรงไหนก็นั่นแหละลงไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ก๊อปไปเรื่อยๆให้มันออกมาเรื่อยๆยาม่วงไปก่อนแล้วกันถ้าจะให้ชัวร์นะเห็นเรือเหาะจะร่วงก็คือยาม่วงไปก่อนเลย คำคมประจำวัน คมกริบ หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย